สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูการบ้านเนาะเกี่ยวกับเรื่องของการแก้สมการลอการิทึมนะคะ ข้อแรกก็คือโจทย์ให้ว่า log ของ สามเอ็กซ์ บวก ห้า บวก สาม มีค่าเท่ากับ log ของ สองเอ็กซ์ บวก หนึ่ง นะคะ ตอนนี้เราจะพบจากโจทย์ว่า สาม เนี่ยเป็นจำนวนที่ไม่มีล็อกนำหน้า อ่า ซึ่งถ้าทางซ้ายและทางขวาเราสามารถเขียนให้เป็น log m เท่ากับ log n ได้ เราก็จะสามารถสรุปได้ว่า m เท่ากับ n นะคะ นี่ก็คือประเด็นที่หนึ่ง ดังนั้นเราก็จะทำให้ทางซ้ายมือเป็นล็อก แล้วก็เป็นค่าที่ต่อมานะคะ ตอนนี้เรามาพิจารณาดูว่าเลขสามเนี่ยเราจะสามารถเขียนในรูปของล็อกได้อย่างไรนะคะ สาม จะมีค่าเท่ากับ สามคูณหนึ่ง ใช่ไหมคะ เราก็เปลี่ยน หนึ่ง ให้เป็นล็อกได้ ซึ่งล็อก a ฐาน a ได้หนึ่ง แต่ในที่นี้มันเป็นล็อกฐานสิบ เราก็เลยได้ล็อกสิบนะคะ สามคูณอยู่กับล็อกสิบนั้นมันก็คือล็อกของสิบยกกำลังสามนะคะ อันนี้ก็คือที่เราเคยพิจารณากันว่าล็อกของ m ยกกำลัง k นะคะ จะเท่ากับ k คูณอยู่กับล็อก m นะคะ ก็คือพิจารณาเลขชี้กำลังเนี่ยเราสามารถถ้ามองจากทางซ้ายมือก็คือนำไปเป็นตัวข้างหน้าคูณอยู่กับล็อก m แต่ถ้ามองจากทางขวามือเราก็สามารถนำค่าคงที่ที่อยู่หน้าล็อก m เอาไปเป็นเลขชี้กำลังได้นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากัน ดังนั้นเราก็จะสามารถเขียนเป็นล็อกของ สามเอ็กซ์ บวก ห้า ล็อกของ สามเอ็กซ์ บวก ห้า บวกกับล็อกของ สิบ ยกกำลังสามนะคะ เท่ากันกับทางซ้ายมือก็คือล็อกของ สองเอ็กซ์ บวก หนึ่ง นะคะ อันนี้ก็คือล็อกฐานสิบ ใช่ไหมคะ เมื่อเราเป็นผลบวกของล็อก เราก็สามารถเขียนในรูปล็อกของผลคูณนะคะ ล็อกของผลคูณจำได้ไหมคะ สูตรของอันนี้ก็คืออะไรคะ ล็อก m บวก log n จะมีค่าเท่ากับ log ของ m คูณ n นะคะ m คูณ n ดังนั้นซ้ายมือก็จะกลายเป็น log ของ สาม เอ็กซ์ บวก ห้า คูณอยู่กับ คูณอยู่กับ สิบ ยกกำลังสามนะคะ คูณอยู่กับ สิบ ยกกำลังสาม ส่วนขวามือ อ่า ก็คือตัวเดิมก็คือ log ของ สอง เอ็กซ์ บวก หนึ่ง log ของ สอง เอ็กซ์ บวก หนึ่ง ตอนนี้เราก็จะพบได้ว่า เป็น log ของค่าค่าหนึ่งทั้งสองข้างแล้ว ดังนั้นเราก็จะส่งผลให้เราได้ว่าอะไรคะ ตอนนี้นะส่งผลให้เราได้ข้อความอะไรตามมาคะ เราก็จะได้ว่าเลขที่อยู่ข้างหลังล็อกมีค่าเท่ากันนะคะ เลขที่อยู่หลังล็อกครูขออนุญาตเอา สิบ ยกกำลังสาม ก็คือ สิบ คูณกัน สาม ตัว ก็คือ หนึ่งพัน คูณเข้าไปเลยนะ กลายเป็นด้วยสมบัติสลับที่ด้วยนะคะ หนึ่งพัน คูณสาม เนาะ เขียนทีเดียวเลยเนาะ หนึ่งพัน คูณสาม ก็กลายเป็นเท่าไหร่คะ หนึ่งพัน คูณสาม ก็กลายเป็น สามพัน x บวก ห้า คูณ หนึ่งพัน ก็เป็น ห้าพัน นะคะ เท่ากับ อ่า สอง เอ็กซ์ บวก หนึ่ง เนาะ ถ้าได้รูปนี้แล้วก็เป็นการแก้สมการตัวแปรเดียวนะคะ ง่ายๆแบบนั้นก็ไปเป็น สามพัน x ลบ สอง เอ็กซ์ ใช่ไหมคะ ค่าคงที่ก็เป็น หนึ่ง ลบ ห้าพัน สามพัน x ลบ สอง เอ็กซ์ โดยสมบัติการแจกแจงเนาะ ก็เป็น สามพัน ลบ สอง ได้เท่าไหร่แล้วก็ไปคูณกับ x ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด x สองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด x เท่ากับมี ห้าพัน ใช้ไปบาทหนึ่ง ติดลบ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ เพราะฉะนั้น x เราก็ได้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ลบ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หารด้วย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะคะ แต่การหาค่าของฟังก์ชันล็อกเนี้ย สิ่งที่จะจบลงต้องไปตรวจสอบว่าเลขที่อยู่หลังล็อกนั้นมากกว่าศูนย์ไหมนะคะ อันนี้ห้ามละเลย ห้ามลืม อย่าลืมว่าอันนี้จะยังไม่ใช่คำตอบ อันนี้ถามว่าเราจะพิจารณายังไงถึงรู้ว่าเลขที่อยู่หลังล็อกต้อง มากกว่าศูนย์นะคะ ย้อนกลับไปดูเรื่องเดิมของเรากันดีกว่า เดิมก่อนจะเป็นล็อกในลักษณะนี้ มันมาจากสมการอะไรคะ มันมาจาก x มันมาจาก x ขออภัยเขียนไม่ติด มันมาจาก x เท่ากับ a ยกกำลัง y ใช่ไหมคะ เมื่อ a มากกว่าศูนย์ และ a ไม่เท่ากับหนึ่งนะคะ เพราะนั้นถามว่าถ้า a มากกว่าศูนย์ และ a ไม่เท่ากับหนึ่งเนี่ย x จะเป็นยังไงใช่ไหมคะ เลขที่มากกว่าศูนย์ยกกำลังยังไงออกมาก็ยังมากกว่าศูนย์ เพราะฉะนั้นจากข้อความนี้เราก็จะได้ว่า x เนี่ยจะต้องมีค่ามากกว่าศูนย์ แต่รูปของ x เท่ากับ a ยกกำลัง y เนี่ยเราเขียนใหม่เป็น y เท่ากับ log x ฐาน a เห็นไหมคะ ดังนั้นสิ่งที่เราได้ก็คือตัว x เนี่ย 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 ต้องมากกว่าศูนย์ ดังนั้นเราก็เลยสรุปไว้ก่อนว่าเลขที่อยู่หลังล็อกนะคะ เลขที่อยู่หลังล็อกเนี่ยต้องมากกว่าศูนย์นะคะ ต้องมากกว่าศูนย์ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาพิจารณากันก่อนว่าคำตอบที่ได้เนี่ยจะส่งผลให้เกิดข้อความแบบนั้นไหมนะคะ เราก็จะมาพบได้ว่าตอนนี้ข้อความที่เราจะนำมาพิจารณาคืออะไรคะ ข้อความที่เราจะนำมาพิจารณาก็คือ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง กับ สาม เอ็กซ์ บวกห้า เนาะ อ่า ถ้าเรามาพิจารณาจาก สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง เนี่ยต้องมีค่ามากกว่าศูนย์ เราก็จะได้ว่า x จะมีค่ามากกว่าลบหนึ่งส่วนสอง ใช่ไหมคะ x จะมีค่ามากกว่าลบหนึ่งส่วนสอง ในขณะที่ถ้า x มากกว่า เอ่อ มากกว่าเลขอะไรถึงจะไปส่งผลให้ สาม เอ็กซ์ บวกห้า มากกว่าศูนย์ เราไปดูอีกตัวหนึ่งก็คือ สาม เอ็กซ์ บวกห้า มากกว่าศูนย์ ถ้าตรงนี้มากกว่าศูนย์ x ก็จะมากกว่าลบห้าส่วนสาม ซึ่งเราพบได้ว่าต้องจริงของทั้งสองตัวนี้นะคะ และต้องจริงทั้งสองตัว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้จากลบหนึ่งส่วนสองกับ เอ่อ ลบห้าส่วนสามเนี่ย เลขที่มากกว่าเนี่ยต้องมากกว่าลบหนึ่งส่วนสอง ครูกำลังจะสรุปว่าค่าของ x เนี่ยจะต้องมีค่ามากกว่า ลบหนึ่งส่วนสอง นักศึกษาพอเข้าใจไหมคะ ว่า x จะต้องมีค่ามากกว่า ลบหนึ่งส่วนสอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือเราต้องมาพิจารณาค่ะว่า x ที่เราหาค่าได้เนี่ยมันมากกว่า ลบหนึ่งส่วนสองไหม เราก็จะพบได้ว่า ลบสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ส่วนสองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดเนี่ยมันเกิน มัน มัน มันมีค่าน้อยกว่าลบหนึ่งอีกใช่ไหม มีค่าน้อยกว่าลบหนึ่งอีกนะคะ จาก x เนี่ยมันต้องมากกว่าลบหนึ่งส่วนสอง มันต้องมากกว่าลบหนึ่งส่วนสอง แต่เราก็จะได้ว่าลบสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าหารด้วยสองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดเนี่ย ค่าเนี้ยมัน มันเป็นไงคะ มันไม่มากกว่าลบหนึ่งส่วนสองหรอก ก็คือมันน้อยกว่าใช่ไหม มันน้อยกว่า ดังนั้น สิ่งที่ได้ของข้อนี้ก็คือเป็นไงคะ มีคำตอบไหม x ที่ได้เป็นคำตอบไหม ไม่ใช่นะคะ ดังนั้นข้อนี้ไม่มีคำตอบของสมการที่โจทย์กำหนดให้นะคะ นั่นคือ นั่นคือโจทย์ถามหาเซตคำตอบเนาะ เพราะฉะนั้นเซตคำตอบคือเซตว่างค่ะ นะ เขียนอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเขียนอย่างนี้ก็ได้นะ สำหรับข้อแรกลองค่อยๆพิจารณาดูนะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะทำข้ออื่นให้ดูเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่ง